นุชเรามารับนุชแล้วฮะ
お前はもう死んでいる。
นี่ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปต่างโลกแล้วเหรอเนี่ย แล้วแถวยาวไหมอ่ะไม่ยาวนุช 99,999 คนเองงั้นฉันยังไม่ไปแล้วกันนะต่างโลก เกือบจะได้ไปต่างโลกแต่กลับมาได้ <laughs> เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat Mod นะช่วงเวลาที่ผมหายไปเนี่ยบางคนอาจจะรู้แล้วหรืออาจจะยังไม่รู้ผมขอบอกนิดนึงแล้วกันผมป่วยเป็นโควิดคือแบบผมทรมานมากทั้งเสียงแหบปวดตัวปวดหลังเมื่อยไปหมดไม่มีแรงจะทำอะไรเลย กูได้ไปต่างโลกแล้วยังไม่ได้ลาคนดูเลย แต่แบบแถวมันยาวไงผมเลยแบบไม่ไปแล้วกันอธิบายแค่นี้แล้วกันว่าทำไมถึงหายไปสรุปเลยคือเป็นโควิดอ่ะมาวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นตัวที่ผมยังไม่เคยเล่นแล้วกันเนาะต้องรีบเล่นให้หมดไม่มีใครรู้ว่าใครจะตายวันไหน แมวตีปีกนะอันนี้จะเป็นแบบด่านแมวนกข้างเนาะ ซึ่งตัวที่ผมใส่มาเนี่ยจะมีแปนแปน healer นะไม่ใช่สิแปนแปนคอรัสซัสนะซึ่งตัวนี้จะมี target คือทั้งหมดตี slow ตี area มาดูกันไอตัวเนี้ยตอนอยู่ฝั่งตรงข้ามนะบอกเลยโคตรถึกนะมาดูซิกวางกับช้างนะเป็นยังไงเอ้าโอเคเป็นไงเราช้างฟาดงวงไปหนึ่งทีนะกวางถึงกับโดน slow แล้วนกจิกทีเดียวตาย แล้วก็ไอตัวนี้ ตัวอะไรเอ่ยเอา ขอปล่อยช้างอีกหนึ่งรอบ ตัวนี้จะเป็นแบบหมามังกรหรือเปล่า น่าจะใช่นะหมานินมังกร <laughs> ซึ่งตัวนี้จะตีเดี่ยว อะไรวะธรรมดามากเลย โอ้ยช้าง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 ได้พี่ช้างราคา112 บาทแบกนะ ปล่อยพี่ช้างมารัวๆโอเค แล้วก็ตัวนี้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ตี area ตี wave target คือทั้งหมดไม่ตัวอะไรด้า
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับบ้านฉันนะ
ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรเอ้ยนีโอไปหนึ่งรอบ โอ้ยไม่ไหวแล้ว บ้านนายเหรอนุชหมายถึงกูเนี่ยไม่ไหวแล้ว ขอไปต่างโลกก่อนได้ไหมโอ้ยไม่นุชใจเย็นอย่าเพิ่งไป ไปแล้วช้าง ไม่ไหวแล้วส่งมดระเบิดไปก่อน เดี๋ยวแพ้โอ้ทำไมไม่ส่งตัวอื่นไป <laughs> บอลเลือดเหลือ 92% แล้วยังไงล่ะนีโอไปหนึ่งรอบไปเลยทุกตัวสมองมีปัญหา <laughs> คิดวิเคราะห์ช้าแย่ละ ปล่อยทุกตัวเลยต้องขอสู้เต็มที่ก่อนตอนนี้นี่ไงอุ๋งอุ๋งเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์คือตี slow มี target คือทั้งหมดเว้ยส่วนมดซอมบี้นั้น จะมี skill survive ไม่มี skill ระเบิดเหรอ บ้าบอสิ้นดีไม่โดนลด damage ไม่โดน freeze ไม่โดน slow เฮ้ยไม่โดน slow อะไรล่ะไม่โดน freeze ไม่โดน knockback ตี area ตีทั้งหมดปล่อยมาทุกตัวมับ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 ปล่อยมดมาด้วย เป็นไงล่ะ ฝั่งผมนะน่าจะเป็นตุ่นเอเลี่ยนนะที่มี skill warp ใช่ตุ่นเอเลี่ยนแม่งมี skill โคตรถึกแล้วก็ warp ตี area ตีไกล ส่วนหมาก็มี target ทั้งหมดตี area มดอะมดจะระเบิดเปล่าเฮ้ยมดก็มี skill ระเบิดนะมี skill survive ด้วย แต่ว่ามดไม่ได้ระเบิดไงส่วนตุ่นขาว knockback ตี area ตีไกล target ทั้งหมดส่วนตัวนี้บอสเอเลี่ยน ตีลด damage ตี area ชนะนกข้างไม่ได้ไม่เป็นไรนะขอแค่ตีบ้านก็พอ โอ้ยโดนดันกลับมาแล้ว สู้เขาทุกคนโอ้นุชทำไมนุชนุ่มนวลจังอะเดี๋ยวนี้พูดจาไม่กระโชกโคข้าวเลยป่วยอยู่ <laughs> บ้าจริงๆแล้วฉันเป็นคนแบบนี้ไม่ใช่นุชมึงไม่ใช่คนอย่างนี้ คายนุชออกมานะเอานุชคนเดิมกลับมา หน่อยแน่แกไม่เชื่อว่าฉันเป็นตัวจริงเหรอพี่ช้างครับสอนให้มันรู้เลยว่าคนจริงเขาเป็นยังไงส่วนใหญ่จะไม่ได้ up level มานี่หว่ามันเลเวล1นะเนี่ยแต่ขนาดเลเวล1ก็ยังชนะได้อะ มาทุกคนทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างบอสซอมบี้ตัวที่แบบมันจะให้แมวกระดองเต่าเนี่ยกับอะไรดีกับ บอสตัวนี้แล้วกันเนาะกับป่าเนี่ยใครจะเถื่อนกว่า ถ้าเล่นแบบปกตินะผมจำได้ไอ้บอสตัวเนี้ยแบบสู้เป็นสิบสิบรอบกว่าจะชนะมันอ่ะมันแบบกัน knockback กัน slow แม่งกันทุกอย่างอ่ะเอากับปะผมเอาแล้วไม่งั้นเจอก็อดซิลล่าหน่อย มาแล้วก็อดซิลล่าพ่นไฟเฮ้ยก็อดซิลล่าพ่นไฟแม่งยังเอาชนะบอสซอมบี้ไม่ได้เลยบ้านะ บอสตัวนี้แม่งเลือดเยอะจริงว่ะถึกด้วยไปไปไป จะอธิบาย skill ของใครก่อนดีช่างแม่งมันโอ้โหแล้วเมื่อกี้แม่งมีการ warp บอสซอมบี้ด้วยเหรอวะเนี่ยบอสซอมบี้ไม่กันโดน warp เว้ยไม่รู้ว่าใคร warp เหมือนกันนีโอไปหนึ่งรอบ โดน warp อีกแล้วนะก็อดซิลล่าผมก็ยิงไปรัวๆตัวด้านหลังก็แตกกระจุยกระจายนะแล้วตอนนี้นะโอ้โหบอสซอมบี้ยังไม่ตายแต่ว่าทับหน้าฝั่งผมตอนนี้นะตีบ้านเขาอยู่มับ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 ด้านหลังเฮ้ยยังไงดีนีโอไปหนึ่งรอบทำไมมันกระเด้งวะเอาเปิดไอ้นี่นี่ sniper sniper มันก็กระเด้งอยู่แล้วดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนบอสตีอยู่บอสตีแรง warp มันอย่างนั้นก่อนด้านหน้าแล้วก็อดซิลล่าเพิ่มอีกหนึ่งตัว หรือว่าก็อดซิลล่าตีมันไม่เข้าวะ ไม่นะ ไม่นะเอาจริงดิทีมโหดขนาดนี้จะแพ้เหรอเนี่ยปึ๊บปึ๊บราชาปีศาจมา warp มันไปอย่างนั้นอย่าให้มันได้ตีนีโอไปหนึ่งรอบมันก็กระเด้งอยู่นะ ด้านหน้าเร็วเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าสู้ๆเขาแตกแล้วเว้ยโอ้ยมันกระเด้งหนึ่งทีเกือบแล้วโอเคไอ้นี่ดีกว่าตัวอากูไปนีโอไปหนึ่งรอบอย่าให้มันตีนะไอตัวราคา 5,200 นี่แหละวับตัดจังหวะเอาเร็ววับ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 มันวับมันวับมันอย่าให้มันได้ตีอุ้ยเกือบโดนบ้าแล้วกอริลล่าไอ้บ้าเมื่อไหร่จะชนะ <laughs> เมื่อไหร่กอริลล่าจะชนะวะเนี่ยโอ้กอริลล่าตายไปก่อนแล้วนะแล้วจังหวะนี้ได้ warp กับเขาบ้างไหมฮัลโหล warp ไปอย่างนั้นแหละกอซิล่ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะตูมโอเคหรือว่ากอซิล่ามันตีไม่โดนจริงวะเนี่ยอะไรเนี่ยเราจะทำยังไง warp มันไป กอริลล่าพุ่งไปแล้ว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 ไปเส้นชัยเลยกอริลล่านีโอไปหนึ่งรอบบอสซอมบี้ตัวนี้แม่งไม่ยอมตายจริงว่ะโดโดมาเลย แล้วก็ราชาปีศาจมาโอเค แมวเจ้าหญิงมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว อย่างไงดีอย่างไงดีจะชนะแล้วเว้ยนิดเดียวกอริลล่าบอสมันก็กระเด้งแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย กระเด้งแบบใกล้ตายเว้ย อ้าวบอสโดนสาบด้วยโดโดสาบไงอย่างเถื่อนนะแต่ว่าโอ้โหด้านหน้าผมแตกไปเรียบร้อยกอซิล่าแกไม่เดินเลยวะกอซิล่าเพิ่มอีกหนึ่งตัวกอซิล่ากี่ตัวแล้วเนี่ยจังหวะนี้จะไหวหรือเปล่านะยังไงดียังไงดียังไงดี warp มันเข้าไป นีโอไปหนึ่งรอบเอาแล้วจังหวะระทึกมาแล้วทุกคน โดโดผมแม่งเดินขึ้นไปด้านหน้าแล้วบอกเลยตียังเจ็บนะมับมับมับ กอริลล่าบอกกูตีตั้งนานไม่ชมกูเคลียร์เรียบร้อยทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าหมีดำซาโตรุตัวนี้เนี่ยจะชนะได้หรือเปล่านะราคา 450 ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะมีแค่ตีเร็วเท่านั้นแล้วก็ตี area ซึ่งในการจะกำจัดตัวเหล็กเนี่ยจะต้องใช้ตัว critical ไม่นะแก๊งพี่หมีผมเฮ้ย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 ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าพี่หมีครับสู้เขาพี่หมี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  ไม่นะ ไม่ ไม่ นีโอหนึ่งรอบเร็วๆโอ้โหกำจัดตัวเหล็กไม่ทันนะถ้ากำจัดทันนะชนะไปแล้วเนี่ย บอลเลือดเหลือ 64% น่ะ งั้นนกกระจอกเทศไปหนึ่งตัว เอานกกระจอกเทศเนี่ยเคลียร์แรดก่อนถ้าเคลียร์ได้ก็น่าจะแบบปล่อยพี่หมีไปได้เว้ย อยากจะลองแบบเอาพี่หมี vs กับบอสซอมบี้ดูโอ้โห นกกระจอกเทศแม่งยังเถื่อนนะแล้วจังหวะนี้พี่หมีของผมเข้าไปแล้วรัวๆนะบอสซอมบี้จังหวะนี้ถึงกับกระเด็นนะนกกระจอกเทศบอกเดี๋ยวเราจะเคลียร์ตัวเหล็กให้แล้วพี่หมีเคลียร์อย่างไวพี่หมีเคลียร์บอสซอมบี้เร็วมากคือขนาดแบบบอสซอมบี้น่าจะเลือดแบบเป็นล้านอยู่นะไอ้ตัวนี้มันจะเป็นโอ้โห 9,000 ถ้าในสนามฝึกซ้อมเนี่ยมันจะเดินไม่ได้เว้ยมันจะเป็นหุ่นฝึกซ้อม ตัวนี้จะมีเป้าหมายคือทุก target ไม่โดนลด damage ไม่โดน freeze ไม่โดน slow ไม่โดน knockback กับปะแล้วกันเนาะ เอากับปะไปขวางก่อนมันต้องอย่างนี้ 9,000 นิดเดียว มาแล้วเอ้าเดินได้เฉยอะไรวะเนี่ยหุ่นฝึกตัวนี้แม่งอะ 9,000 9,000 ไม่ใช่900นะ 9,000 ทำไม 9,000 ทำตัวอย่างเงี้ยเราไม่ประทับใจเลย 9,000 ของเรานั่นกับปะส่งมาก่อนยังอยู่ตั้งนานเลย 9,000 แม่งมาแป๊บเดียวจบแล้วไปเลยแม่มดวันสิ้นโลก กับปะ cooldown นานมากแต่ว่าก็ถึกมาก ก็ถือว่าคุ้มอยู่มาแล้วดูดตึกมาจากแบบพื้นพิภพนะเพื่อมาปล่อยตึกบนสวรรค์แล้วเรียบร้อยดอกเดียวปอม900,000นะมีแม่มดมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะเป้าหมายคือทั้งหมดตีลด damage ตี knockback ตีป้อมแรงไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นแบบโฮโอมูระหรือโฮมูระอะไรหรือเปล่าที่เป็นแม่มดหรือว่าไม่ใช่ก็ไม่รู้นีโอไปหนึ่งรอบครับผมแล้วก็แม่มดปล่อยตึกมาอ้าว คืนชีพ ส่งแม่มดมา ตีป่าเถื่อนตีป้อมแรง แล้วมันใช้แบบผ้าผูกเอวตีศัตรูแม่งโดน knockback ด้วยไม่โดนลด damage ไม่โดน freeze ไม่โดน slow ไม่โดน knockback ไม่โดน wave ไม่โดน surge ตี area ตีหน้าหลังโอ้โหฟาดไปหนึ่งทีนะศัตรูถึงกับระเบิดมาเลย เป็นแค่เอเลี่ยนกระจอกกระจอกเนี่ยจะมาสู้แม่มดได้อย่างไร ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่มารับชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ